อุ้ยเดือด นี่ค่ะ เก็บเอาเลยค่ะ หน่อยังงามเลยค่ะ แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวข้อยจะไปต้ม พี่น้องจ้า <laughs> พ้อป่าหน่อไม้ค่ะ พุ้นน่ะ อยู่วงเวียนรถแล่นหลายๆ พุ้นละค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บ หาหม่องจอดรถอยู่จ้านี่ เดี๋ยวข้อยสิไปเก็บเบิ่ง <laughs> รถคือหลายแท้นี่แม่จ้า เนาะ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเก็บเด้อจ้าเด้อ สิถืกจับบ่ถืกจับก็ว่ากันเนาะจ้าเนาะ นี่แหละค่ะ ป่าหน่อไม้ เดี๋ยวข้อยสิเข้าไปเก็บ สามคนบ่หลายเนาะจ้าเนาะ <laughs> สิไปลัก นี่ค่ะ เก็บเอาเลยค่ะ ฟ้าวเก็บ ย้านคนเห็น นี่ค่ะ คือเขาสิแจ้งตำรวจจับ <laughs> จ้ะ เขาบ่รู้ นี่ นี่ค่ะ ปึ๊บ บุ là.
Ah oui,
c'est comme ça. Oui, c'est ça. T'as vu?
Ils n'ont pas un écouteur comme ça?
นี่ comme ça. Mais dans sac, pas le chéri. Là. Là, t'as vu les poussées? <laughs> ปึ๊บ Ah, comme ça. หัก หัก ละ Là. T'as vu? นี่หน่อหนึ่ง Comme ça. อึบ Là, Maggie, le gros. Attends.
<laughs> มุดป่า มุดป่าหาหน่อไม้ค่ะ <laughs> มุดป่าหาหน่อไม้
Pas besoin de masque ici.
อีกหน่อหนึ่ง อุ๊ นะ Oui, mais en haut, ça va.
Ah oui.
C'est bon. On y va, c'est bon.
C'est bon, tu viens pour ça, c'est tout.
On va. นี่ค่ะ อึบ นี่หน่อหนึ่ง มา เอา เมื่อกี้
Putain, sont grands ceux-là.
Oui, c'est pas grave, on va prendre que le jeune. ไป <laughs> C'est bon.
C'est très bon. Regarde. On remplit le sac.
ป้ามาเก็บลักหน่อไม้เขา Là.
Là, regarde.
Oui. เอา อึบ อึบ อ่ะ โอเค ไป นี่ค่ะ ที่หักมาได้ ได้หลายเติบด้วยจ้ะ หักเอาแบบฟ้าวๆ นะจ๊ะเนาะ ตรงนี้มันอ่อนดีดีพี่น้องนี่ เห็น จังแหนงมันเลยค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ไปเก็บมานะคะเนาะ ได้บักหลายเลยค่ะ เบิ่ง บ่แม่นได้หน่อยๆ เด้พี่น้อง ข้อยสิมาลอก ข้อยสิมาแกะ ข้อยสิมาปอกเปียกมันออก เราสิเอาแต่นั่นเนาะจ้ะเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เป็นหน่อๆ ค่ะ เป็นตาแกงแซ่บบ่ค่ะ คือจั่งแหนงของเขาเลยค่ะ นี่เบิ่ง แต่บ่แม่นแหนงเด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง ได้บักหลายเลยค่ะ เต็มอ่างล้างจานข่อยเลยค่ะ ข่อยสิค่อยแกะเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นบ่ อ่อนดีดีจ้ะ แต่ว่าต้องไปต้มก่อนเด้อ อันนี้กะป่องมันเนาะจ้ะเนาะ ต้องถุงมือค่ะ อันนี้กะป่องมัน ตัดออกเนาะจ้ะเนาะ เอาแต่อันอ่อนๆ มัน เห็นบ่ พุ้นน่ะ นี่ค่ะ บ่ เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้อง ข่อยไปต้มค่ะ ข่อยไปต้มเบิดนี่เลยจ้ะเนาะ ค่อยเบิ่งตอนเฮาต้ม เดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนเฮาสิไปต้มแล้วจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เอ้ย กินบ่ นั่นแหละค่ะ กินได้หลายมื้อแล้วจ้ะเด้อ นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่ หน่อไม้เฮาที่ไปลอยเก็บอยู่วงเวียนที่เขาปลูกไว้นะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ หน่ออย่างงามเลยค่ะ เห็นบ่ หน่ออย่างงามเลยค่ะ แกะออกมาแล้ว เดี๋ยวข้อยจะไปต้ม โอเคค่ะ โอ้ น้ำก็เดือดแล้วนะจ้ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่เกลือลงไปเลย เกลือ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยด้วยจ้ะเด้อ นี่ค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ลงไปต้มไปเลยค่ะ อันนี้มันขอนเนาะจ้ะเนาะ ต้มเบิด ข้อของเธอก็ต้ม อุ้ย เดือด พุ้นนะพี่น้องจ้า ต้มหน่อไม้ข่อย ต้มไปจนว่ามันสิจืดพุ้นละเนาะจ้าเนาะ นี่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า หน่อไม้เฮาที่ต้มสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่ขมเลยจ้ะ เอาไปเฮ็ดอิหยังกินดี แกงบ่ค่ะ แกง <laughs> สิไปซุปก็คือยังหน่อน้อยคักแท้พี่น้อง เบิ่ง นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปหน่อไม้เฮา นี่ค่ะ ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ เออ เป็นตาแซ่บ บ่ขมเลยเด้อจ้ะ ต้มก็บ่โดน ต้มใส่เกลือเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง ทางใดคลิปนี้กะไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ผ่านมาแวะมารับชมและเป็นกำลังใจให้ช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้กะขอลาเอาไว้แค่นี้นะจ๊ะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้ะ